Brand Star Award ในหมวดช่องทางขายสมัยใหม่ กับกลุ่มขายสินค้าตกแต่งซ่อมแซมบ้าน และแบรนด์ที่ได้รับรางวัลได้แก่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ค่ะ ขอต้อนรับคุณอานุภาพคงมาลัยรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดบริษัท มิสเตอร์ ดี ไอ วาย โฮลดิ้ง ประเทศไทย จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่ชมอยู่ที่ TikTok นะครับผม
ยินดีด้วยนะคะ คุณอานุภาพคะสำหรับรางวัลนี้เป็นปีแรกไหมคะสำหรับมิสเตอร์ดี
ครับผม ปีที่สองครับ
ไอ วาย ปีที่สองแล้วนะคะ
ครับผม
พูดสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ค่ะ
ก็สำหรับทั้งสองรางวัลครับครับ ทั้ง Thailand The Most Admired Brand นะครับ แล้วก็ Star Award ต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกคนนะครับ ที่โหวตให้ มิสเตอร์ Y ได้รางวัลครั้งที่ สอง นี้นะครับผมก็ในฐานะตัวแทนของพนักงาน มิสเตอร์ Y กว่าหมื่นชีวิตนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
โอ้รางวัลก็คือ Brand Star Award นะคะคือแบบ
ครับ
โอ้โห เฉิดฉาย สุดยอดเลยนะคะ อะไรที่เป็น Key Factor ที่คิดว่า
ครับ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สมควรที่จะได้รับรางวัล
ครับสำหรับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เรามี Brand Value Proposition อยู่ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง เรื่องของความสะดวกสบายนะครับซึ่งเราดำเนินการที่ประเทศไทยมา
อืม
เก้า ปีนะครับ
อืม
ปัจจุบัน เก้า ปีเรามี เก้าร้อย กว่าสาขานะครับซึ่งอยู่ทุกทิศทั่วไทยนะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเรามุ่งหวังที่จะขยายสาขาอีก สองร้อย สาขานะครับเพื่อ
โอ้พันกว่าสาขาเลยนะคะ
เข้าให้ถึงบริการกับลูกค้าคนไทยมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นส่วนร่วมในการช่วยให้ลูกค้าคนไทย
อืม อืม
ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อย่างที่สองก็คือเรื่องความหลากหลายของสินค้านะครับสำหรับสินค้า
ค่ะ
หก category หลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ เครื่องใช้ในบ้านอ่านะครับ ของเล่น เครื่องเขียนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสินค้าอื่นนะครับ กว่า หมื่นห้าพัน รายการ
โอ้
นะครับ มีให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ มาช็อปได้ทุกวันและมีสินค้าครบเพื่อทุกคน
อืม อืม
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคานะครับที่ถูกและคุ้มเสมอ
ค่ะ
เพราะเรา
อืม
ใช้หลักของการ economy of scale นะครับในการซอสสินค้าที่ใน
อืม
volume สูงๆ และให้ได้ต้นทุนที่ต่ำ
อืม อืม
เพื่อที่จะมาทำราคาให้ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภคครับ นี่คือสาม
อืม
หลักที่ มิสเตอร์ วาย ยึดถือเพื่อส่งต่อให้ผู้บริโภคครับผมครับ
Place product แล้วก็ price
Price ครับผม
อ่าครบเลยนะคะทุกอย่างจริงๆ
ครับ
คือคิดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้า
ครับ
ได้เจออีกอย่างแน่นอนนะคะ กับสาขาที่ขยายเพิ่มขึ้น
ดีครับ
หนึ่งพันกว่าสาขาในประเทศไทยนะคะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแบรนด์
ครับผม ครับผม ครับ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ขอบคุณคุณอนุภาพมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ